บรรยากาศครับ วันนี้พามาขึ้นรถอัดฟางครับพี่น้อง ครับเปิดการทำงานของเพิ่นครับ ฟางหนาแฮง HD 135ครับ คูโบต้า รุ่นล่าสุดครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถอัดเฟืองอีกแล้วครับ อีกท่งหนึ่งครับ ข้าวเพิ่นงามแฮงครับ เฟืองก็งาม แต่คานเอาเลยครับ รถแต่ใส่แค่โล 3ครับ หรือว่าเต่า 3เท่านั้นครับ คอยไปครับ ปานนั้นยังแค้นแล้วแค้นอีกครับ มันควักเขานำบ่ทัน ทีมงานครับ มากันห้าคนครับมื้อนี้ ดูครับ เฟืองเขาเจ้าครับ ลงไปนี่แล้วครับ นี่สุดนี่ล่ะ สิค่ำละย่านบ่แล้วอยู่ครับท่งนี้ มื้ออื่นจั่งสิมาเก็บให้เพิ่น สิกลับเข้ามาเก็บงานในบ้านกลางคืนเอา โอ้ เฟืองงามอีหลีครับ นาเขาเจ้าปรับได้ถนัดแล้วครับ เขาเจ้าแต่งได้มาตรฐานครับ <coughs> น้ำก็บ่มีพอไฮ่ครับ ขนาดก้อนฟางก็คือเก่าครับ ประมาณ 1 เมตรครับ บ่ได้เอายาวแฮงครับ เอาประมาณ 1 เมตร หรือ 95 ถึง 1 เมตรครับ มันก็สินานแตกแล้วก็แน่นครับ ความแน่นนี่สุดยอดครับ เอามือจกเข้าไปจนเจ็บมือพู้นแหละครับ นี่ดึงเกือบบ่ขึ้นเลยแล้วครับ อึ๊บ <coughs> เปลี่ยนกันครับกับลุงเพิ่น มื้อนี้ได้ คันเพิ่น มื้อใดเพิ่นมาเฮ็ดงานนำกะสิได้ให้เพิ่นขึ้นขับนำครับ <coughs> ขับยากครับ เฟืองหนาๆแนวนี้ครับ ต้องใช้เทคนิคหลายๆอย่างครับ บ่ซั้นรถเฮาก็สิเสียหาย แล้วก็สิได้หยุดยาวครับ แนมเบิ่งว่าง่ายๆ บ่ง่ายครับ รถอัดฟาง ต้องใช้ประสบการณ์ครับ หลายๆอย่าง นี่ต้องยกขึ้นสุดครับ ในการกินเฟืองตัวนี้ยกขึ้นให้สุด เพราะว่ามันเป็นข้าวล้ม เขาเกี่ยวยาวไว้ มันดูดกันครับ มันสิบ่หมุน ตัวควักมัน โล 3ครับ สิพอดี ใส่ 4นี่ก็ควักบ่ทัน กินบ่ทัน ดูดไปอีกครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็วนทางขวาแล้วครับ ทีแรกก็สิวนซ้าย วนซ้ายรอบหนึ่งครับ เคลียร์ก้อนฟางออก จากนั้นก็สิเป็นวนขวาครับ ก็เคลียร์เล็กๆน้อยๆครับ ในมุมครับ บ่ได้มีหยังครับ นอกนั้นก็อยู่ธรรมดา นั่งแนมเบิ่งรถแบบนี้แหละครับ <coughs> ไฮ่หนึ่งก็เกือบ 30 นาทีครับ ใช้เวลาโดนแฮง โอ้ย ออนซอนเฟืองเขาเจ้าคักครับ เฟืองงาม หญ้าก็แทบสิบ่มีเลย นี่เป็นเฟืองข้าวใหญ่ครับ ข้าว กข เป็นข้าวเหนียวบ่ตัวนี้ มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าครับ เฟืองเขาเจ้า นะครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ ยากหลายครับช่วงนี้ ไปแต่นำรถอัดเฟืองนี่แหละครับ ฮอดบ้านก็ 2-3 ทุ่มครับ ลางมื้อก็ได้ อ่ะ มื้อนี้ก็สิได้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ดีๆ ครับ เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันใหม่อีกครับคลิปหน้า สวัสดีครับ